อยากจะฝากพี่น้องยิปซี่เนี่ยงวดนี้ ที่เด็ดพ่อหอยว่า ซื้อรถ
งวดนี้ที่เด็ด
ที่เด็ด เขาแน่นอน มั่นใจ
โอ้ สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสัดีครับ
บ โอ้
พี่น้องทุกคน
สวัสดีปัน ผู้แทนมาหาเสียง <laughs> เอามือนี่เฝ้ามาแต่เช้าเลย
ครับผม
พ่อหอยสิเฝ้าไปหาหมอเนาะย่านบ่ทัน
จะไปหาหมอย่านบ่ทัน
ครับก็เลย
ครับผม
ง่วงแง่ขีดตายกันมาใครอยู่ FC โทรมาปลุกพอดี <laughs> ก็ยังว่า
แต่ว่าคือว่าจะเศร้าแท้สุดหรอว่า
โอ้พ่อหอยว่าจะไปหาหมอแต่เช้ามื้อนี้เนาะรถเพิ่นบ่ทันมาแม่นบ่ครับ
ครับ รถบ่ทันได้มา
พอดีล่ะให้ส่งให้ลาบ FC ซะก่อน
ครับให้โชคให้ลาภพี่ครับ
เนาะเพราะว่าแต่ว่าแนวทางตัวเลขน่ะ ทั้งความฝันทั้งเลขทำพิธีให้ไว้แล้วล่ะ
ให้ไว้แล้ว
แต่ว่าอย่าลืมว่าที่เด็ดของพ่อหอยเนี่ย เช้าวันหวยออกคืนก่อนหวยออกนี่เด็ดคือกัน
เด็ดคือกัน
ครับก็เลยว่านี่ล่ะสิมา ตามต่อนี่ล่ะโค้งสุดท้ายเป็นจั่งใดมีหยังเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงบ่
มันเป็นที่เดี๋ยวพ่อหอยบอกให้ฟัง
ครับ
พ่อหอยฝันอยู่ พ่อหอยฝันแต่ว่าบ่แม่นตัวเลขฝันว่าเขาเจ้าแห่ต้นเงินมาฟ้อนมานำทางเข้ามาในวัด
แห่ต้นเงินมา
แม่นหลายเป็นเลี้ยนกันเรื่อยๆเป็นไล่ซ้ายเป็นคนเป็น 200-300 คนพุ่นน่ะ
โอ
เอาต้น้เงินมาถือคนละต้นละต้นละต้นเลยมาวันออกไป
ย ครับ โอ้ยบ่มันสิแม่นแล้วบ่ซั่นพ่อหอย
พ่อหอยลัทธิฝันแบบนี้นี่พ่อหอยว่าเลขพ่อหอยเขาแล้ว
ครับ
จักสิเขาตัวใดพ่อหอยก็บ่รู้สิเขาเลขฝันบ่หรือสิเขาเลขอัน ทำพิธีพ่อหอยก็บ่รู้แต่ว่า อยากจะฝากพี่น้องยิปซี่เนี่ยงวดนี้ ที่เด็ดพ่อหอยว่า ซื้อรถ
งวดนี้ที่เด็ด
ที่เด็ด เขาแน่นอน จักสิเขาเลขฝันหรือสิเขาเลขอันไหน
จักสิเข้าเลขฝันหรือว่าสิเข้าเลขทำพิธีอันนี้ก็บ่ฮู้
บ่ฮู้
แต่ว่าที่แน่ๆคือมั่นใจ
มั่นใจ
โอ้
แต่เลขมันหน่อยๆหางพี่น้องเจ็บซี่เล่าเสียงดวงเล่ามือค่าโชคดีทุกคน
หามีโชคมีลาภนำกันเนาะ
แมนครับ
หาเฮ็ดบุญมาร่วมกันโอ้แต่ว่า คนแห่ต้นเงินมาบักหลายหนึ่ง
แมนฟ้อนกันมาว่าสันตีกองตีกองบักเงี้ยวๆน่ะ
โอ้เฮ็ด
ฟ้อนมาถือต้นเงินทอนที่จะเข้าไปบุญกฐินอันบุญพระเวทเนี่ยเขาเจ้าแห่แบบนั้นแหละแต่ว่าคนหลาย
อืม
ถือคนละต้นละต้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคือจังอัน เขาเจ้ามาบุญพระเวทเดือนชีนี่นะ
ครับ
แบบนั้นล่ะ
โอ้ ลัทธิพ่อหอยนี่ถ้าฝันจังซี่นี่แม่นแล้วแม่นบ่
แม่น เฮ็ดจังได๋ก็แม่นหันฝันแบบนี้ ฟันโกงๆรถ
บัดนี้มีได้เว้าได้พูดคุยกับ ผู้ที่แห่มาจากคนบ่ครับ
เพิ่นบ่แห่มาเพิ่นบ่ได้เอาอันเงินถวายพ่อหอยเด้เพิ่นเอาไปถวายพระพุ่นน่ะเอ้า
กะจังว่า <laughs> กะจังซั่นล่ะเนาะ
พ่อหอยก็เลยว่าเอาเงินพ่อหอยคือบ่ถวายพ่อหอยพ่อหอยสิเอาไปอีหยังว่าซั่น
<laughs> โอ้
เขาเจ้าเว้าจังซี่ล่ะ
<laughs> เอามันก็แห่มาทำบุญมันก็ไปถวายพระล่ะเนาะ
ในความฝัน
<laughs> ครับ
พ่อหอยได้เถียงเพิ่นอยู่
ครับ
พ่อหอยก็ไปฟ้อนนำเพิ่นในบาดเดียวในความฝันน่ะ
ได้ไปฟ้อนน้ำเขาพร้อม
ไปฟ้อนต้อนรับคือจะบุญพระเวทนี่แม่คือจะบุญเดือนสี่บ้านเฮานี่แม่
ก็เจ้าฟ้อนมาพ่อหอยก็ฟ้อนไป
ฟ้อนไปบ่ดี
ข้านหานนี่นะ
หางานแต่ว่าในความฝันฝาบ่หันเด้
<laughs> ในความฝันนี่ขาดีแล้ว
ขาดีแล้ว
โอ
บ่ได้เป็นขาหักแบบนี้
้ ครับ
ในความฝันว่าไปฟ้อนน้ำเพิ่นไปฟ้อนน้ำเพิ่น คือจังเฮาฟ้อนต้อนรับบุญเดือนสี่นี่นะ
ม วนกุ๊บ
ม่วนกุ๊บ
<laughs> เอาบัดนี้มาเบิ่งดูว่า ตัวเลขตัวใดที่เด็ดสิน่าสนใจเนาะเอาบาทนี้นี่ครับเบิ่งเด้อมองพิจารณาเบิ่ง นี่คือตัวเลขที่พ่อหอยให้ไว้ นะครับเลขฝันพ่อหอยนี่ ตั้งแต่ตองงวดคือญาสองคนนี่ คุยกันมาเนาะแบบว่าโสกันมาเลขออกแล้วเลขออกแล้วพ่อหอยฮ้องไปถามออกตัวไหนล่ะ
แม่น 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 ออกตัวใดล่ะแม่น
ครับ
075ผู้หนึ่งว่าอีผู้หนึ่งว่า03ว่าซั่นข้าเจ้าเถียงกันในความฝัน
ครับ ญาสองคนผู้หนึ่งบอก075ผู้หนึ่งบอก 03ครับกับญาที่เคยมาให้
แม่น
สองงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
แม่นครับแม่น
นะครับที่ได้ CC กับ
ครับ
51นั่นล่ะ
แม่นบัดนี้พ่อหอยฝันอันมาเฮ็ดทำพิธีที่บัดนี้
ครับ
พ่อหอยมาทำพิธี พ่อหอยก็ได้75029ย่าเพิ่นอยากเคี่ยวหมากกินหมากว่าซั่น
อยากกินมากับอยากกินขนมหวาน
ข้าวนมหวาน
กินของหวาน บัดนี้เลขทำพิธีของบ่หอยนี่บ่ธรรมดางวดนี้ครับ
ครับ
บ่เคยเป็นแบบนี้จักเถื่อเลขแดงจึ้งครึ่งขึ้นมาวูบวูบวูบ
แม่น
สามเถื่อ
สามเทื่อ
แดงจึ้งครึ่ง
เทื่อละ 6ตัวเลย
6โตพร้อม
แม่น
6 6 2 7 5 0ครับ
แม่นครับ
หลังจาก6โตปรากฏขึ้นมา3รอบแล้วหายไปบัดนี้29ปรากฏขึ้นมาล่างๆครับ
แม่นล่าง ครับ
พ่อหอยเน้นไว้3ตัวคือ750ส่วนล่างนี่คือ03นะครับ แต่ว่าตัว29เนี่ยมันบ่ชัดแต่ว่า29อย่าลืม26 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพ่อหอยเนาะ
ครับ
เลขตัวทั้งหน้า662เนี่ยอย่ามองข้ามเด็ดขาด
แมนซื้อลอตเตอรี่ทั้งหน้าไว้เลย
นะครับ งวดนี้ครับสายในบอกว่า2มา
สองมา
ครับ
โอ
สายใน
้ ใช่ไหน
บอกว่า2มา
สองมา
บัดนี้สายลับบอกว่า6มา
หกมา
ครับ เห็นบ่2สายมา6มา2 มันเป็น 662ก็เป็นไปได้คือกัน
มาหกมาสอง เป็นไปได้ที่กัน
นะครับบุญเฮาว่าซ้ำกันเพิ่นอาจสิมีปิดมีบังหรือจังใด
แมน
ก็บ่ฮู้แต่ว่าเลขมันบ่หลายหาง3ตัว2หาง2ตัว3หางคือ03 29กับ26แน่26มันก็อันเดียวกันกับ 662ไอ้ว่า3ตัว3หาง2ตัว2หาง
แมน แมน
ประมาณนั้น
ครับ
เนาะครับพ่อหอยเนาะ จังว่าผมไปนั่งพิจารณาเบิ่งบ้า662ที่มันเป็น3ตัวทั้งหน้านี่ หลายๆท่านอาจสิบ่ได้สนใจเพราะว่าบ่ได้วง
บ่ได้สนใจบ่ได้วง
นะครับแต่ว่าให้
พิจารณา
พิจารณามันแน่
แม่นครับ
สำหรับเลข662ก็ได้ นะครับโอ้เลขมีแต่ตัวงามๆคักพ่อหอย
แต่ว่าย่าเพิ่นอยาก กินหมากกับของหวาน
อยากกินหมากกับของหวาน
แม่น
ถ้าเลขเขางวดนี้พ่อหอยก็สิจัดให้เลยเนาะ
จัดให้เลยของหวาน
ตั้งโต๊ะขึ้นเลยเดี๋ยวผม
แม่น
ก็สิบ่ให้มีแต่ของหวานครับพ่อหอย
ครับ
พวกนุ่งพวกน้ำพวก ผลหมากรากไม้
แม่น
ก็สิจัดไปน้ำกันเลย
จัดไปน้ำกันเลย
แล้วที่สำคัญคือของหวานกับหมากพลู
แม่น
ยาอยากเคี่ยวหมาก
แม่นย่าอย่าเคี่ยวมาแต่ว่าซุ่มปิดอาหารข้าวคนบ่กิน
ครับ ครับ
คนบ่กินปู่ย่าอยู่นี่คนบ่กิน
เพิ่นเอาแต่อาหารหวาน
เพิ่นเป็นปู่ผ้าขาวกับย่าจำศีลล่ะคันแม่น
ยาจำศีลเนาะ
แม่นชุดไทยต้องจำศีล
ครับ เอามื้อนี้ก็ตอนนี้ก็ เวลา 7 โมงเช้าตอนนี้ 7 โมงเช้า
ครับ 7 โมงเช้า
นะครับ เดี๋ยว4 โมงแลงก็ฮู้ผลแล้ว
แม่น
จังใดก็ รอลุ้นไปนำกัน
ให้เราลุ้นไปนำกันพี่น้องทุกคนโชคดีทุกคนเด้อ
ครับ <laughs> งวดนี้
<laughs> งวดนี้ แต่ว่าพ่อหอยบ่ซื้อหรอก
ครับ
มันสิขัดลาภพี่น้อง
ครับ
ให้พี่น้องมีกะพ่อหอยก็ดีใจนำ
ครับดีแล้วล่ะครับพ่อหอยก็ เฮาเป็นผู้ให้แนวทางเนาะผู้ให้แนวทางก็
แม่น
ให้เพิ่น
ย่านมันขัดลาภของเพิ่นน่ะนะ
นั่นโลด ครับ
น่าสิผมก็เลยบ่นี่เรียกผมหลายๆงวดผมมาสังเกตว่าผมซื้อยามไหนบ่เข้าจักเทื่อผิดไปเทื่อละแต้ม หันผมซื้อ
ครับ
หันผมบ่ซื้อเพิ่น ได้เฮอยู่นี่ล่ะ
ครับตั้งแต่ได้4173ตัวแตกคุณมาบัดนี้ก็ซื้อบ่ถือจักเทื่อ
บ่ถือจักเทื่อ
ครับ
ผิดเทื่อละแต้มไปจังซั่นน่ะ
ครับ ครับก็เลยเซาซื้อเลยบัดนี้
เซาซื้อเลย
ครับ
ครับ
ดีแล้วล่ะพ่อหอยครับเป็นจังซั่นเนาะก็
แม่นครับ
เฮาก็ ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภซะให้แบ่งบุญให้เพิ่น
ได้โชคได้ลาภซะ ครับผม
เนาะ
ครับ
เอาโอ
ก็ดีใจแล้วล่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวจังไดรถก็สิมาเนาะบัดนี้ผมก็สิไป
ครับ
นัดเจนาง3ล้านไว้เดี๋ยวก็สิ โทรหาเพิ่นสายด่วนเพิ่นสิมาจังใดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
พ่อหอยก็สิได้ไปหาหมอ
ครับผม
ครับผมขอบคุณพ่อหอยหลายๆคร
ครับขัอบคุณพี่น้องโชคดีทุกคนเด้อ
บ
<laughs>